สวัสดีครับ โอ้ คลิปนี้ขออนุญาตนะครับผม พูดถึงเรื่องฟุตบอลเอเชียนคัพ 2024 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์นะครับ ครบรอบแล้ว ครบรอบ 4 ปีแล้ว ก็เรา มาชมตาราง ว่าสายไหนเป็นสายไหนบ้างนะครับ ไทยอยู่สายอะไรบ้างนะครับ นี่คือรอบสุดท้ายแล้วแหละ ก็มีทั้งหมดเนี่ย 6 สาย สายละ 4 24 ทีมสุดท้ายแล้ว ดังนั้น เราจะคัดเอา 1-2 แล้วก็เข้าไปเตะใน 16 ทีม คล้ายๆกับฟุตบอลโลกนะครับ นี่คือฟุตบอลเอเชียนคัพ ก็ปีหน้านี่ทั้งปีเลยครับ มีฟุตบอลระดับชาติให้ชมเยอะแยะไปหมดเลย อ่ะ เรามาพูดถึงฟุตบอลเอเชียนคัพก่อนนะครับ ก็สาย A นะครับ จะประกอบด้วยกาตาร์นะครับ เจ้าภาพนะครับ จีน ทาจิกิสถาน แล้วก็เลบานอนนะครับ นี่คือกรุ๊ป A มากรุ๊ป B นะครับ กรุ๊ป B นี่ประกอบด้วยออสเตรเลีย อุซเบกิสถาน ซีเรีย แล้วก็อินเดีย แล้วก็กรุ๊ป C ประกอบด้วยอิหร่าน สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ฮ่องกง และปาเลสไตน์ กลุ่ม D นะครับ กลุ่ม D ประกอบด้วยญี่ปุ่น อินโดนีเซีย อิรัก แล้วก็เวียดนามนะครับ กรุ๊ป E นะครับ ประกอบด้วยเกาหลีใต้ มาเลเซีย จอร์แดน แล้วก็บาห์เรนนะครับ กลุ่ม F นะครับ ประเทศไทยเราอยู่กลุ่ม F นะครับ ประกอบด้วยซาอุ ประเทศไทย กีกิสถาน แล้วก็โอมานนะครับ โอ้โห คือสายไหนก็แข็งเหมือนกันนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับ เราก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับ ทำให้ดีที่สุดนะครับ ไม่มีอะไรที่เราศรัทธาเชื่อมั่นแล้วทำไม่ได้หรอก เราต้องทำให้ได้ เราต้องเชื่อมั่นก่อนว่าเราสู้เขาได้ ก็สู้ได้นะ ก็เราจะเจอกับ กีกิสถานก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ จนถึงนู่นแหละปีใหม่ใกล้แล้วครับเนี่ยอีกไม่เกิน 20 วันก็เตะแล้วครับเนี่ย ก็เดี๋ยวร่วมเชียร์กับทีมช้างศึกไปด้วยกันนะครับผม ที่ประเทศกาตาร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ